ก็คนรู้สึกยังไงกับ network อะส่วนใหญ่ก็ลบไหม
เออ
อืม mindset ส่วนใหญ่ก็ก็ติดลบ อืม
เพราะว่าอะไรปัญหา
เหตุผลที่ติดลบก็เพราะว่า คนที่ทำธุรกิจเนี้ย อ่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลาย บุคลิกหลากหลายการศึกษา อืมนั่นคือรูปแบบของคนที่เข้ามาทำเนี่ยก็ทำด้วยรูปแบบที่ต่างกันเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ทำผิดวิธีบ้าง อ่าและส่วนใหญ่ก็บอกเลยว่าก็คือผิดวิธี อ่าแล้วก็เป็นลักษณะที่คนก็ไม่ชอบไงตื้อง้อที่เราชอบได้ยินศัพท์ตื้อง้อขอขายอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่ารำคาญอะไรแบบเนี้ย อืม อย่างนี้คือคือหมายความว่าพฤติกรรมของคนที่ทำ network ในอดีต มันก็อาจจะง่ายไงถ้าเป็นยุคนี้ไง ถ้าเป็นยุคนี้ก็คือการการแบบส่งข้อมูลมั้งรูปแบบมันก็เปลี่ยนแล้วอะ แต่ถ้าเป็นสมัยอดีตมันก็ด้วยความที่มันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีไง มันก็จะเป็นลักษณะของการเข้าไปหา
เห็นไหม
ไม่เหมือน ไม่มีทางไม่เหมือนไม่เหมือนอะจริงๆหลายคนถ้าบอกมันก็เหมือนเหมือนกัน จริงๆไม่เหมือน เออถ้าเข้ามาดูไอ้คำว่าเหมือนก็คืออะอยู่ในเรียกว่าจดทะเบียนเป็น Network Marketing บางทีมันก็มีจดทะเบียนอยู่ในสมาคมขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายบางอันก็ไม่ได้อยู่ เออคืออันนี้ก็ไม่เหมือนแล้วไหมแล้วก็ไอ้ที่อยู่ในสมาคมขายตรงเนี่ยซึ่งก็คัดกรองแล้วก็ก็มีน้อยแล้วอะ และในที่อยู่ในสมาคมขายตรงเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย จะเหมือนได้ยังไงก็ในเมื่อชื่อบริษัทก็ไม่เหมือนแล้ววิสัยทัศน์ก็ไม่เหมือนแล้วนะ mission พันธกิจของบริษัทก็แตกต่างกันแล้วแล้วจะเหมือนได้ยังไงไม่
แสดงว่าถ้า
ไม่เหมือนหรอกคนที่เลือกแล้วบอกว่ามันเหมือนเหมือนกันแล้วก็ใครมาชวนก็อ่ะไปทำเพราะคนนี้ชวนอะไรเงี้ยนั่นคือคนที่เรียกว่าไม่พิจารณาเนาะหรือว่าดูข้อมูลจากข้อมูลบริษัท เวลาเราจะพิจารณาดูดูธุรกิจแบบเนี้ยก็ต้องดูว่าบริษัทเปิดมากี่ปีแล้ว อ่าบริษัทเขาเป็นยังไงเปิดมากี่ปีมีความมั่นคงไหมอ่าอันนี้อันแรกเพราะว่าบริษัทเป็นคนจ่ายเงินให้เรา อ่าความมั่นคงบริษัทอ่าก็ต้องดูสินค้า สินค้าเป็นยังไงอ่ะสินค้ามีจุดเด่นไหมจะทำการตลาดได้ไหม สนใจหรือเปล่าโอกาสทางธุรกิจถูกไหมเออมันก็ต้องดูเรื่องของสินค้าด้วยว่าสินค้าอยู่ในเทรนด์ที่โลกต้องการหรือเปล่า อ่าบริษัทสินค้าก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็จริงๆก็ส่วนตัวก็เป็นคนที่นี่อุปนิสัยนะเป็นคนขี้เกรงใจแล้วก็เป็นคนที่ไม่น่าเลยบุคลิกก็ไม่น่าที่จะมาทำอะไรแนวๆนี้ได้ด้วยอันนี้พูดจริงเพราะว่าไม่ชอบเข้าหาคนก่อนจริงแล้วไม่ได้ชอบสังคมไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบคนละเยอะแต่ถามว่าวันนี้มาทำธุรกิจนี้อ่าแล้วมีมุมมองยังไงแล้วทำไมถึงเกิด WeDreamNext ขึ้น
ใช่
คือก็ต้องบอกว่า WeDreamNext เนี่ยอยากเอ่อจริงๆวัตถุประสงค์ของตั้ง
อาจจะมาแก้ปัญหา pain point ตรงนี้หรือเปล่า
WeDreamNext System เนี่ย คือระบบที่ตั้งใจพัฒนาขึ้นมา เพื่อเรียกว่ามาแก้ปัญหาไอ้ที่เป็นข้อด้อยๆทั้งหมดอะลบๆทั้งหมดที่คนไม่ชอบอะไรเงี้ยเหตุผลทั้งหมดที่คนไม่ชอบนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการนำเสนออะไรต่างๆแบบนี้ที่สามารถทำให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยทำธุรกิจแบบแบบ work smart อะทำแล้วไม่น่ารำคาญเนี่ย <laughs> ทำแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือหลายคนอาจจะรู้สึกถ้าทำแบบในอดีตเพื่อนหายอะไรเงี้ยแต่ทำอันเนี้ย work smart แล้วก็ทำให้มีคนแบบมองคุณแล้วเขาก็สนใจที่อยากจะเข้ามาทำกับคุณ อยากเข้ามาจอยกับคุณ จริงๆบอกเลยว่า ธุรกิจนี้ก็คือพุ่งตรงว่า WeDreamNext ก็ต้องสอนให้คุณเลือก business partner มันมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาทำนะเอาตรง อ่าไม่คือวันนี้ถามว่าวันนี้เราจะเลือกใครสักหนึ่งคนทำธุรกิจแล้วทำกันเนี่ยที่อยู่กันมาทำกันนะคะจนแบบว่าประสบความสำเร็จนี่อยู่กันมาห้าปีสิบปี อ่าเพราะนี่คือวันนี้เราคิดว่าเราต้องเลือกไหมก็ต้องเลือกระดับหนึ่งแหละ
System เอา
อืมเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลย
เอาที่เราพูฟมาแล้วอะ
WeDreamNext เหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจคล้ายๆประมาณนั้นสอนตั้งแต่ mindset ตั้งแต่ mindset เลยวิธีคิดของการเป็นเจ้าของกิจการเพราะต้องบอกว่าบางคนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่เคยมีพื้นฐานของการลงทุนมาก่อนอะไรเงี้ยแต่คุณจะถูกถูกตั้งแต่การให้ข้อมูลเรื่องของ mindset วิธีคิดของการเป็นเจ้าของธุรกิจคือต้องคิดยังไงอ่าต้องรับผิดชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องของ mindset ก่อนรวมกระทั่งถึง how to ตั้งแต่ how to get start เลยค่ะจนกระทั่งถึง step ของการเรียกว่าขยายสาขาไปได้แบบทั่วโลกสร้างรายได้จากทั่วโลกทำได้ยังไง อ่าแล้วมันสามารถทำให้เราเรียกว่าได้รายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนยังไงในขณะที่บางครั้งดูเหมือนว่าเราก็ยังทำงานเหมือนเหมือนเดิมนะแต่ว่าทำไมรายได้เราถึงเยอะขึ้นเออไม่คือรายได้ที่มันเยอะขึ้นมากขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวเราเองทำงานแค่คนเดียว มันเกิดจาก system เกิดจากระบบนั่นคือระบบสำคัญนั่นคือถ้าระบบไม่สามารถที่จะช่วยในการพัฒนาตรงนี้ได้ ไม่สามารถที่ <laughs> คือถ้าระบบช่วยแค่แบบคือสอนการขายคือบังเอิญว่าธุรกิจนี้มันไม่ไม่ได้โฟกัสหลักมันไม่ได้เรื่องการขายอ่าการขายก็แค่ก็ได้กำไรแต่ถามว่าถ้าเอาความมั่นคงยั่งยืนหรือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคนี้อ่ะที่แบบไปไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้แต่สามารถทำธุรกิจได้อ่ะเอ่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ก็ ก็ต้อง WeDreamNext System ตอบโจทย์ตรงนี้ใครเหมาะสมกับธุรกิจนี้หรอ คนที่ คนที่มองหาอะไรทำ เป็นประเด็นแรกก่อน คนที่ต้องแบบมองหาว่าแบบอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นธุรกิจอะของตัวเองต้องบอกแบบนี้อ่าแต่ถ้ามีวิสัยทัศน์มากกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเคยลงทุนมาแล้วอาจจะเป็นนักธุรกิจเนี่ยอาจจะเคยเปิดร้านมาแล้วทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ลงทุนมาแล้วเนี่ยแต่อาจจะรู้สึกว่าแบบอยากหาธุรกิจอะไรที่เป็นเป็นธุรกิจแห่งอนาคตอะที่ไปต่อได้อนาคตแบบจริงๆอะแต่ด้วยความเทคโนโลยีที่มันแบบเปลี่ยนไปเร็วอะไรเงี้ยเออด้วยด้วยด้วยการมีแพลตฟอร์มในยุคนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเขาไม่สามารถจะลงทุนทำสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเอง นั่นคือวันนี้เราอาจจำเป็นจะต้องมาจอยกับยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็น backup ให้กับเราแต่ WeDreamNext เนี่ยก็คือ system ที่เรียกว่า support ในเรื่องของรูปแบบของการขยายธุรกิจ อืม ช่วยตรงนี้ เหมาะสมที่สุดกับไลฟ์สไตล์คนยุคนี้ อืม เพราะว่าวันนี้รูปแบบคนก็ โอ้ตรงตอนนี้คนนี้ไม่ชอบยึดติดที่แบบอยู่ที่เดิมทำงานนั่งออฟฟิศอะไรแบบเนี้ย ด้วยรูปแบบของการทำธุรกิจนี้ด้วยความที่เป็นเทคโนโลยี แล้วก็มีแพลตฟอร์มระดับโลกทำให้เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ สามารถสร้างรายได้เนี่ย ได้จากต่างประเทศอะเพียงแค่วันนี้แค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว เราสามารถที่จะเรียกว่า conference นะคะ แล้วก็ขยายสาขาธุรกิจอะได้แบบทั่วโลกเลย อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเข้านะ ตอบยุค แล้วก็เข้ากับยุคสมัยนี้ แล้วก็มุ่งตรงว่าที่ไหนก็ได้ ทั่วทุกมุมโลก อืม หลายคนก็จะรู้สึกว่า อาจจะแบบกลัวในการที่จะแบบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ อ่า สิ่งที่ ที่สำคัญที่เราจะต้องมองก็คือ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราอาจจะต้องมองดูคนที่ทำธุรกิจนั้น แต่ว่าเราต้องมองดูคนที่ประสบความสำเร็จนะ แนะนำว่าต้องมองดูคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขามีมุมมองยังไง เขามีแนวคิดแบบไหนในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราต้องมองคนสำเร็จก่อน อ่า แล้วคนสำเร็จแล้วก็คือควรจะเข้าหาเข้าหาเขานะคะว่าดูซิในส่วนของรูปแบบของการทำธุรกิจของเขานะคะ ในส่วนของระบบที่เขาใช้มันคืออะไรยังไง เพราะว่าถ้าเราฟังในส่วนของคนที่เรียกว่าดูในส่วนคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จก็มีสูงแล้ว เพราะเรา consult เราปรึกษาคนที่สำเร็จ แต่ถ้าเรามองคนที่เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เราก็คิดแบบนี้เราคงไม่ต้องเริ่มทำอะไร เพราะคนที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างสิ่งที่มีคือความกลัว กลัวล้มเหลวกลัวอะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วทุกธุรกิจมันจะมีคนที่สำเร็จในธุรกิจในเส้นทางนั้นๆอยู่ แต่ให้เราไปฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วไปปรึกษาไปเข้าหาไปถามแนวคิดเขาอะ เออ ก็คือตรงเนี้ยคิดว่าเป็นแบบนี้แล้วแล้วที่สำคัญก็ใน business ตรงเนี้ย ถ้าถามว่าในยุคนี้นะ เอาเอาเอาตรงเลยคือแทบไม่รู้ว่าจะเสี่ยงอะไร ไม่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 มีความเสี่ยงอะไรเลย อืม ก็บอกเลยว่าก็ WeDreamNext เนี่ย WeDreamNext System เนี่ยบอกแล้วว่าเหมือนกับโรงเรียนถ้าง่ายๆเหมือนแต่เริ่มตั้งแต่อนุบาลเลย ต่อให้แบบคือจบปอะไรก็ได้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีทักษะหรือไม่มีความกล้าแสดงออกในการหรือไม่มีทักษะในการสื่อสารในการนำเสนอใดๆก็ได้ แต่สิ่งที่จะถามกลับไปก่อนเลยก็คือ คุณพร้อมที่จะพัฒนาไหมล่ะ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมล่ะ คุณพร้อมที่จะให้ WeDreamNext System อ่ะขัดเกลาคุณไหมล่ะ ขึ้นมาเป็นนักธุรกิจอ่ะที่ประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและมั่งคั่งจริงๆ อ่าด้วยด้วย business ที่ที่มันมันทำได้ทั่วโลก บนแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลก คือประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าล่ะที่จะเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง มันไม่ได้เกี่ยวว่า base ตอนนี้ของคุณมาเท่าไหร่ เพราะอย่างตัวเองก็มาจาก base ที่แบบบอกเลยว่าแทบไม่มีคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จได้เงินแสนเงินล้านเลย แทบไม่มีเลย งงเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาได้ เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ได้สอนได้ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามามาทำธุรกิจเนี่ย สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องของระบบการเรียนรู้กลุ่มปิด อืมซึ่งตรงของ WeDreamNext เราเนี่ยเป็นการเรียนรู้กลุ่มปิดนะคะ เป็น Facebook กลุ่มปิด เรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่าในในระบบเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้อะค่ะ เรื่องของ how to get start mindset ต่างๆนะคะ คือคือมีหัวข้ออยู่ในนั้นคือเยอะมากๆ เอาเป็นว่าถ้าเราเป็นคนที่เรียนรู้เนี่ยจะรู้ทุกสิ่งอย่างในนั้นจะฟังกี่รอบก็ได้ เวลาไหนก็ได้ อันนี้คือความ flexible ซึ่งตอบโจทย์ในยุคนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งช่วยเหลือเรียกว่าตรงจุดนี้มันจะช่วยคนคนคนใหม่ได้อ่าและอีกสิ่งหนึ่งก็สำหรับคนใหม่บางครั้งก็ เรียกว่าปัญหาคนใหม่ในการทำธุรกิจคือปัญหาเรื่องการสื่อสาร อ่า WeDreamNext System เราก็มีเรียกว่า Group Smart Link ซึ่ง Smart Link ตรงนี้ทำให้คือให้คนใหม่เนี่ยเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าพูดพูดยังไม่เป็นสื่อสารยังไม่เป็น แต่คุณแค่ส่งลิงก์อ่ะคือแค่นี้คือมันง่ายที่สุดแล้วนะ อ่าคือแค่นี้มันง่ายที่สุดแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยบางทีอาจจะเป็นกลุ่มพวก เอส เอ็ม อี อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งบางครั้งเราก็มองว่าธุรกิจเดิมเขาก็ไม่ได้อยากจะปิดนะ เดี๋ยวนี้คนก็อยากมีอาชีพเพิ่มใช่ไหมก็อาจจะเป็นอาชีพที่สองอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือวันนี้ในส่วนการเข้ามา join business เราอ่ะก็จะเป็นอาจจะเป็นอาชีพที่สองของเขาซึ่งธุรกิจเดิมที่เขามีอาจจะเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านไม่มีแพลตฟอร์มแต่เขาสามารถเอาธุรกิจเขาอ่ะมาจอยอยู่ในส่วนของระบบของ WeDreamNext ได้ซึ่งเรามีแอปพลิเคชันของ WeDreamNext นะคะตรงนี้ก็จะเรียกว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการพวก เอส เอ็ม อี คุณสามารถเอาหน้าร้านของคุณเนี่ยมาอยู่ในแอปพลิเคชันได้ลองคิดดูนะคะมีคนจัดการหลังบ้านทุกอย่างแอดมินให้คุณหมดเลยโดยที่คุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะคุณแค่พาตัวเองเข้ามา join business กับเราแล้วธุรกิจของคุณนะมีโอกาสเพิ่มนะเพิ่มเรียกว่า connection เพิ่มลูกค้านะนี่คือในในแอป WeDreamNext ซึ่งทาง WeDreamNext เราเนี่ยก็คือ support ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของอ่าการมีเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ช่วยในการ inbound marketing นะคะ inbound marketing ก็คือเป็นการตลาดแบบดึงดูดนะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ลิงก์ นะเมื่อเวลาเรามีการเขียนคอนเทนต์อะไรต่างๆอาจจะมีการแปะลิงก์แบบนี้ซึ่งลิงก์ตัวนี้นะคะในส่วนของเรียกว่า landing page ตรงนี้ WeDreamNext เราก็ support ซึ่งตรงนี้ก็เป็น landing page ส่วนบุคคล อืมให้ให้ให้คนเลยให้ฟรีเลยคนละหนึ่ง account อ่าเพราะคือวันนี้ถือว่า WeDreamNext เราเนี่ยคือ support เยอะมากๆนะคะให้กับเรียกว่า business partner ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา สำหรับใคร ที่เป็นคนหนึ่งที่กำลังเรียกว่ากำลังมองหาอยากทำอะไรเพิ่ม อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างที่เพิ่มรายได้กับตัวเองแต่อยากทำธุรกิจอะไรที่มันทำแล้วมันจบแล้วมันสามารถไปต่อได้บนโลกที่แบบโลกยุคใหม่แห่งอนาคตนะคะแล้วก็ไปเรียกว่าไปได้ยาวๆเลยเนี่ยนะคะวันนี้ก็อยากจะแบบให้ทุกคนลองเข้ามาศึกษาในส่วนของธุรกิจนะคะก็คือ Sub License Project เนี่ยแหละนะซึ่งนะคะเกิดขึ้นโดย WeDreamNext นะ WeDreamNext System เราเนี่ยมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อช่วยเหลือหลักๆเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะคะที่อาจจะเคยทำธุรกิจที่มีหน้าร้านหรือคนที่ทำงานระดับบริหารแล้วแบบคุณกำลังมองหาอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างของตัวเองแต่คุณก็แบบอาจจะไม่ได้อยากเสี่ยงลงทุนเป็นแสนเป็นล้านอะไรแบบเนี้ยอ่าหรือแม้กระทั่งคือหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์รุ่นใหม่กำลังมองหาอะไรที่ทำอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้ทุกคนลองเข้ามาศึกษาในส่วนของ Sub License Project เพราะว่าถือว่าเป็นธุรกิจเนี่ยที่เรียกว่าล้ำสมัยแล้วก็ไปข้างหน้าแห่งอนาคตแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาพร้อมทุกอย่างหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะพร้อมด้วยเรื่องของความมั่นคงพร้อมด้วยในเรื่องของเขาเรียกว่า tool เครื่องมือต่างๆในการ support นะพร้อมด้วยในส่วนของที่ปรึกษาระดับโลกนะคะในระบบที่ประสบความสำเร็จต้องบอกแบบนี้ประสบความสำเร็จจริงๆพร้อมที่จะเป็น consult ให้ตลอดเส้นทางความสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นวันนี้คือเอาเป็นว่านะถ้าตัดสินใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองอย่างเดียวเลยก็คือนะแค่เข้ามาเรียนรู้ในระบบ สำคัญมากๆคือแค่เข้ามาเรียนรู้คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แน่นอน